เอางี้แผนนี้ขอ5 ล้านให้ได้ปะ
กูให้ไม่ได้หรอก มึงอยากได้มึงก็มาล้วงเอาอ่ะ
มาตีพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นล่ะ มาแทงอย่างเงี้ยแล้วก็บอกขอโทษ ไม่อันนั้นมันเล่นได้
ยังไม่ตีเลย
อันนั้นน่ะมันเล่นได้เว้ยแต่อันเนี้ยคนมันอยู่เยอะ
ไม่ก็มัน
ไม่เป็นไรงั้นเอางี้พี่ตอนพี่ไม่ต้องไปตีแก๊งอื่นพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาตีกับผมเลยก็ได้แล้วค่อยคุยกันพรุ่งนี้ ควันครับหมู เสือกควยอะไรครับ กูถือไฟดูดอาดูดไอ พี่ขอข้าวหน่อยดิ
กระเป๋าอะไร
1624พี่
ยังได้มาแล้ว2หรือ3
ตั้มไปไหนมาเนี่ยฮะ
อ๋อไป ยิงมา
อ๋อคืออย่างงี้อ่ะ
พี่เกณฑ์เล่าให้พี่ตั้มฟัง
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก็คือไอ้ฟิก มันไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกับอยู่ฝ่ายที่ตอนเล่าให้พี่ฟังนะอยู่กับฝ่ายฟ้าอยู่กับป้าไปอยู่กับตอส แล้วตอสอะมันบอกว่าผมมากำลังเรียกเก็บเงินแก๊งน่าจะเป็นอีกแก๊งสองแก๊งที่เขามาใช้ตู้เสร็จปั๊บ สายฟ้ามันก็พูดประมาณเออเนี่ยไอ้ฟิกมึงกลัวเหรอมึงไม่กล้าเก็บเหรออะไรเงี้ยมันก็เก็บเหมือนล้อหลอกเขาอะหน้าตู้ เก็บแบบเก็บหลายชิ้นอะเก็บอยู่ตรงนั้นอะเออแล้วตอนมันก็ โทรมาจะเอาขอ100,000อะไรเงี้ยแหละแต่ฟิล์มบอกไม่มีผมไม่มีแล้วตอนนั้นพี่ยังปล้นผมได้เลย เล่นผมปล้นผมในแลนด์ได้เลยอะไรประมาณเนี้ย เออพี่ก็บอกมันว่าเออมึงก็มึงไม่ให้ไม่ไว้หน้าเขาไงมึงแบบ หักหน้าเขาอ่ะ เออมันก็ตามสภาพมันอ่ะ แล้วบอก
แค่แสนตอนนี้
นี่ไงนั่งอยู่ตอนบอก100,000ถ้าไม่ให้ก็ก็จะคุยสภา
ครับครับ ว่า รู้แล้ว
คือฟิก
รู้แล้วพี่ฟังเมื่อกี้ละ
ไม่มึงก็ฟังไม่มึงฟังพี่บ้างดิคือตอนแรก พี่ไปเจอไอ้ฟิกอยู่บนรถ อ่ะแล้วก็มีแก๊งสีเขียวแก๊งอะไรไม่รู้มาใช้ตู้2คน มันถามว่า
คือมันอยู่กันเยอะแล้วไอ้เฮียฟิกไปทะลึ่งตอนหน้าตรงนั้นเลยถูกปะ
ล้อหลอกพี่ด้วย ถ้าผมเก็บเป็นไรไหมพี่พี่ก็บอกว่าฟิกอย่าเก็บ เอาแล้วผมจะเก็บเป็นไรไหมแล้วก็มาเดินย่องอย่างเงี้ยเดินย่องไปตรงตู้ พี่ผมจะเก็บแล้วนะบอกฟิกอย่าเก็บอันนี้พี่ไม่ได้เล่นนะนี่
ก็คือหมายถึงว่า มันมีคนอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วมันก็ทำถูกปะ
ใช่พี่เก็บไอ้สีเขียวไอ้สีเขียว
เพราะพี่เก็บเงินกันอยู่ถูกปะล่ะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดมันเก็บมันก็จะดูไม่กลัวพี่ถูกปะล่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะคิดว่าทำไมได้มันเฮดเก็บได้แก๊งอื่นเก็บได้ ก็เรื่องนี้พี่ก็เคยบอกตั้มไปแล้วถูกไหม
จะรู้อันนี้รู้
เผลอๆอ่ะมันให้พี่มา100,000อ่ะพี่ให้คืนด้วยนะทักมาขอคืนอ่ะเข้าใจไหมก็ขอให้ไอ้แก๊งอีกแก๊งไปก่อน
พี่ไปด่ามันตรงนั้นเลยก็ได้แล้วพี่จะเอายังไงก็เดี๋ยวพี่พูดตรงนั้นได้เลยแล้วแต่พี่เลย
เดี๋ยวพี่ว่าจะเล่นกับสายฟ้าเล่นสายฟ้าแล้วก็จะเล่นกับตั้มเล่นสายฟ้า
เอางี้เพื่อน100,000อ่ะถ้าอยากได้อ่ะ
เดี๋ยวไปล้วงนะ
กูให้ได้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 
ให้พี่ตอดพูดพี่ตอดมาแล้ว
ก็นั่นแหละเดี๋ยวสัญญาระหว่างตั้มกับพี่เดี๋ยวพี่เล่นให้กับแก๊งหนึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเล่นให้เลยเล่นเสร็จต่อเลย
ต่อเลยนี่คืออะไรพี่ตีผมเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ตั้มต้องเข้าใจพี่เนาะเพราะว่าพี่บอกน้องแล้วว่าอย่าเก็บอันนี้พี่พูดจริงๆฟิก
เอางี้แผนนี้ขอ5 ล้านให้ได้ปะ
กูให้ไม่ได้หรอกมึงอยากได้มึงก็มาล้วงเอาอ่ะ
เดี๋ยวกูไปล้วงแน่ระวังขายที่หน้าอีกนะ
กูไม่ขายหรอกมึงได้มึงก็มาล้วงเอามึงไปหาตี
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เออ
เนี่ยตีแก๊งเนี่ยฮิโรชิเนี่ยสัก5 ใบพอ
2 ใบพอเล่น2 ใบพอ
ใบเดียวก็พอละ
ใบเดียวพอ
เรียนน้อง
ใบเดียวไม่ต้องเล่นล้อ
ไม่ต้องเล่นนั้นให้ไปตีเล่นเลยแม่
โอ้ยเมีย
ไอ้เหี้ยฟิกเรามึงรู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย
เออฟิกมัน
กูต้องด่ามึงทุกวันกูเบื่อแล้วนะจริงๆถ้ามันอยู่มาแล้วมันเป็นปัญหาเยอะ
ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ปล้นผมในแลนด์ผมยังไม่ได้ว่าพี่เลยนะที่พี่ปล้นผมไป20,000แล้วผมบอก
แล้วเองมาตีพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นล่ะมาแทงอย่างเงี้ยแล้วก็บอกขอโทษไม่อันนั้นมันเล่นได้
ยังไม่ตีเลย
อันนั้นมันเล่นได้เว้ยแต่อันเนี้ยคนมันอยู่เยอะ
ไม่ก็มันหักหน้า
ลามไม่ต้อง
โอเคโอเค
เองไม่รู้จริงๆหรอน้อง
ไม่แต่แล้วพี่แล้วผมไม่มีเงิน
แล้วพี่บอกว่ายังไงอันนี้มันเล่นไม่ได้พี่ก็บอกก่อนไหมพี่บอกเราพี่ก็บอกเราว่าอย่าเก็บถามสายฟ้าดู
อ่ะอันนั้นผม
พี่บอกไปตั้ง3 รอบ
อันนั้นผมผิดอ่ะอันนี้พี่ก็ผิดเหมือนกันเพราะว่าผมบอกว่าตอนนั้น
ก็นี่ไงผิดก็จะผิดให้นี่ไง
ไม่มีเงินแก๊งไม่มีเงินจะส่งแก๊งแล้วขอคืนได้ไหมพี่ก็ขับรถหนีจนผมต้องแบบโทรหาพี่แล้วก็แบบ
อันนี้คือมึงจะคุยเรื่องไหนเนี่ยมึงไม่มาคุยแต่แรกอ่ะ
ก็พูดไปแล้ว
นั่นแหละตามแต่จริงพี่ไม่อยากเล่นนะเพราะว่าไม่อยาก
เล่นก็เว้นไปก่อนได้ผมมีเรื่องกากีนังอยู่เลย
แล้วก็ถ้านางไม่ตีเดี๋ยวก็ไปตีให้ไงเดี๋ยวไปเล่นก่อนให้แก๊งหนึ่ง
ไม่เอาเพื่อนเว้นขอ
คือเอาแบบนี้ไม่ผมไม่ได้พูดเรื่องปกป้องหรืออะไรแต่ว่ามันที่มันจะสื่อคือพี่ก็เคยเล่นกับมันถูกปะล่ะที่มันพูดไอ้ฟิกมึงพูดอะไรนะมึงโดนเขาเป็น
ผมมาโดนเขามาปล้นในแลนด์ผมถือตังค์ไปตัว
ที่กูปล้นเพราะอะไรมึงมาแทงก่อนไหม
ไม่ยังไม่แทงเลย
ไม่ได้แทงยังไงมึงบอกว่าพี่ขอโทษ
คือมึงจะบอกว่าปกติมึงเล่นกับเขาถูกมึงก็เขาก็เล่นเหมือนกับมึงก็เล่นกับเขาถูกปะ
ใช่ใช่
นั้นน่ะมันเล่นได้
ไม่แต่อันนี้มันมีแก๊งอื่นอยู่ด้วยไงพี่ตั้ม
ไม่เป็นไรงั้นเอางี้พี่ตอนพี่ไม่ต้องไปตีแก๊งอื่นพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาตีกับผมเลยก็ได้แล้วค่อยคุยกันพรุ่งนี้โอเคครับได้
ได้
ไปออกมา
กี่ล้านนะ
เบียก
ตาม
กี่ล้านอะเพื่อน
เดี๋ยว 15M กูคืนแล้วนะ
ให้
ตามมาเพิ่งเอาอะไรพี่
กูไม่ได้ใช้อ่ะคืนให้เลย
ได้
เอา
ขายรถเหรอสรุป
แล้วรถอ่ะ
ขายไปแล้วขายไปแล้วขายไป
ขายเท่าไหร่
187 187ขาดทุน 3M แต่ดอกมัน 40 50M ไม่ไหววะยอมดีกว่า
ครบไปนะเว้ยเจสองอ่ะ
คนขาดป่ะอยากเล่นป่ะคนขาดป่ะ
เอาดี
ไม่เอาเป็นขี้ปาก
พี่ปากอะไรวะ
กูไม่อยากกูไม่อยากเป็นขี้ปาก
ไม่กูจะไป SMD ที่กูถามเนี่ยมา
ไปดิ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 
อ้าวฟ้า
นี่โรงพยาบาลเอ็มโรงพยาบาลไปบ้านไปบ้าน
เอาแล้ว
ก็นั่นแหละพรุ่งนี้ก็ตอนเย็นก็เตรียมตัวให้พร้อมแค่นั้นแหละ
ซื้อบัตร
หลังรี5 โมงนะรวมพลทั้งหมด
รถยังไม่มีตังค์ยังไม่มีเลยโอ้ย
มึงก็บอกเพื่อนมึงก็บอกเพื่อนมึงดิไอ้ฟิกอะมึงแค่กูพูดอะไรอะก็มันจะตีอะ
ไซเลนเดอร์มึงอ่ะขายเถอะน้อง
นั่นแหละ
พี่ขอจริงๆ
คุยกันเอาแค่นั้นแหละเฮีย
ขายช่วยแก๊งเว้ยเรื่องมันเกิดจากมึงไงไซเลนเดอร์ตัวเดียวอ่ะ
เหล้าร้านอะไรกูไม่ต้องไปแล้วพรุ่งนี้ไอ้
พี่เจสรถประมูลจำได้นะพี่ส่วนตัวน่ะ รถประมูลส่วนตัวจำได้พี่
ว่าเหมือนแบบอยากให้ใช้รถประมูล
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องใช้อะไรเยอะหรอกมึงก็เล่นๆไปให้มันจบอะไอ้เฮียฟิกมันจะได้รู้เรื่องได้บางครั้งอะถ้ามันนั้นเนี่ยเล่นกับ SMD
โอ้โหแล้วพรุ่งนี้กูกลับบ้านด้วย
อ้าว
ก็ไม่ได้เขา
ก็เล่นให้แม่งก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกอะก็เหมือนเดิมอะไอ้เหี้ยมึงอยากงอมเองมึงทำกันเองเว้ยกูพูดไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่สุดท้ายอะมึงทำให้คนในแก๊งแม่งงอมกันเองก็ตามสภาพแค่นั้น มึงก็แบบตีไปเรื่อยๆให้มันไม่มีของมึงเล่นแบบไม่มีเกาะไม่มีเหี้ยอะไรแล้วมึงก็พูดว่าไม่มีของหรืออะไรแต่สุดท้ายมันก็เกิดจากตัวพวกมึงเองเว้ย มันก็ตามนั้นแค่นั้นเอง
ใครเดี๋ยวผมจะพูดอ่ะ
แล้วมึงปล่อยฟังไปเถอะไม่เป็นเหี้ยหรอก ก็แค่ตีแค่นั้นเองจบ ก็เขาจะตี
จบกับ SMD ก็มาโดนกากินาต่ออีก
ก็นั่นแหละก็ตามสภาพเราทำตัวเรากันเองมึงตลกไปเหอะเดี๋ยวตอนมึงโดนด่ามึงจะได้รู้ไอ้เหี้ย
ไอติ่มกูเทปะ
เฮ้ยเพื่อนกูเห็นพวกมึงโดนหนักขนาดนี้ไม่ได้ว่ะเพื่อน
รถไฟฟ้า
พูดเงี้ยมึงเอาเกาะมา
ตัวละครลับ
ไอ้เขือบอกว่า 5M เดี๋ยวจบให้เพื่อนไม่อยากตี
ไม่หรอกมึงก็ตีไปเลยก็ให้มันตีแค่นั้นแหละจะตีก็ตี
ไหมกูอยากไปเล่น
มาดิมาดิ
กูก็อยากไปเล่นอ่ะ
เข้าแล้วออกไม่ได้นะ
เอาดีตัวแหก
เดี๋ยวมึงก็มีปัญหามึงจะมีปัญหาเขาหรือเปล่าไม่มีหรอกถ้า
มีคุยกันนะก็บอก
ก็มาเลย
เอ
จะมาก็มาเลย
ไอ้ JR
แต่กูบอกเลยนะกูพูดจริงนะกูไม่ได้อยากตีเพื่อที่แบบชนะเลยคือแบบปล่อยแม่งตีอ่ะเพราะว่าเราทำผิดเองอ่ะแล้ว
ของแท้เลยนะ
มันหน้าที่มึงแล้ว
แล้วมันเปลือง
ตรงนั้นมึงก็ต้องยอมรับตรงนั้นด้วยว่าเด็กในแก๊งมึง
ก็กูก็เลยไม่อยากเอามึงมากูไม่อยากเอามึงมาแบบนี้ไงเข้าใจปะมันไม่ได้เป็น story ที่กูอยากสู้แล้วไงกูก็เบื่อเว้ยบางทีอ่ะแม่งมีแต่เรื่องโง่ๆเฮีย
ก็เล่นเคลียร์แผล
กูไม่ได้กลัวเรื่องแบบจะแพ้หรือ story หรืออะไรแต่คือบางทีมันไม่มีของเว้ย เพราะว่าพวกกูเล่นแบบ มันเล่นมาเยอะอ่ะมันเล่นมาเยอะมากๆแล้วอ่ะแล้ว มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยคนบางคนที่มันยังไม่เนี่ย ของมันก็ไม่ได้เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรกูไม่อยากบ่นแล้วก็อยากตีก็ให้มันตีแค่นั้นแหละ
ไหนจะนี่รถประมูลพวกมึงอีกนะเว้ยมึงอย่าลืมตรงนี้นะ
นี่รถมันไม่เป็นไรมากหรอกเดี๋ยวก็เคลียร์ มันจะให้กูทำไงอ่ะก็มันจะตีก็ให้มันตีเลยพี่ต๊อดอ่ะ
เรื่องมันเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ในเมื่อมันไหนฟิกมันได้รู้ฟิกมึงก็อย่างที่กูบอกอ่ะมึงก็ช่วยด้วยกันรอบเนี้ย
เดี๋ยวเป็นอีกเหลืออะไรอีกก็นั่นแหละ
ตามนั้นนั่นแหละมึงก็ไปเตรียมตัวแล้วพรุ่งนี้โจลีนไม่อยู่จริงๆใช่ปะ
อยู่ที่แต่หนูไม่
ฮะ
แต่แค่บอกว่าจะบอกว่าแค่กลับบ้านช่วง เย็นๆมั้ง
เฮ้ยใครมี AED ชุบพี่รามดิ
ชุบให้หน่อย
เอ้ยกูอยู่นี่น้องกูยังไม่ตาย
ก่อนเลย
รามชุบให้หน่อยราม
ไม่มีเลยมึงคิดดูดิอ่ะ
ผมไม่มีเหมือนกันพี่
มึงดูดิมึงดูพี่เมโลพี่เมโลพี่ได้วุฒิยังพี่ชาย
ยังเลยน้อง
เออ
เอ้ยชุบกูหน่อยไอ้จกในตัวพี่ได้ราม
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนหน่อยดี
ไหนคนไหนอะพี่ผมคนไหนผมงงจัดเลย
ก็คิดว่านอนฟังเหรอ
พรุ่งนี้รวมสัก6 โมงนะสัก6 โมงทุ่มหนึ่ง